สบายดีหลวงพระบาง เอ้ยบ่แม่นสบายดีพ่อแม่พี่น้องเออตอนนี้บ่าวเพลินอยู่ที่อ่าแขวงหลวงพระบางพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้า บ่าวเพลินมาออกมากินเฝอออกมากินอ่าก๋วยเตี๋ยวนี่เองเนาะ กะ เอ่อแขวงหลวงพระบางนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องเฝอเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องเฝอมาหลวงพระบางต้องกินเฝอพี่น้อง มาเด้อมากินเฝออยู่หลวงพระบางพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิพาไปเบิ่ง ว่า เพิ่นไปสั่งร้านที่มันอ่าร้านร้านดังๆเนาะร้านที่หลายๆคนเคยมา อ่า ยูทูบเบอร์ทางฝั่งไทยเคยมามาผู้ใดมาก็ต้องมาแวะกินเนาะพี่น้องเนาะก็คือร้านอ่าต่อหน้าบ่าวเพลินนี่แหละ บ่าวเพลินพาไปเบิ่ง นี่เลยร้านต่อหน้าบ่าวเพลินนี่สิเป็นร้านเฝอ ร้านเฝอที่อ่าโด่งดังเดะ คือบ่าวเพลินเห็นตลอดเห็นในอ่า เห็นในรีวิวตลอดเลย เป็นร้านอ่าประชานิยมเนาะประชาปะประชานิยม เป็นร้านเฝอ ร้านเฝอแซ่บ อันนี้ก็สิเป็นอ่าน้ำของพี่น้องอันนี้ก็เป็นน้ำของเด้นี่ ฝั่งนั้นก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง บรรยากาศริม แม่น้ำโขง แคมของเนาะไป ไปเบิ่งหน้าตาเฝอเราสิเป็นแบบใดน้อสั่งไว้ละบ่รู้ว่าได้หรือยัง โอ้โฮ หอมขนาดเลย
มาหลวงพระบางก็มากิน
หอมหอม หอมเฝอ
เปิดหลวงพระบาง
กลืนน้ำลายแล้วต้องต้องฟ้าวแล้วแบบนี้ <laughs>
กะปิ
ย้านบ่ทันติ
มีกะปิ
โอ้นี่บ่อันผักเขาเจ้ามัดเป็นนั่น
อืมเขาว่านะหักอันบ่ว่า อื่นบ่มี
อ๋อ สองสาม
เอามาให้กูได้
สามต้นก็มัดเนาะ มัดเพื่อ ให้เป็นจุดสนใจนั่นเอง
เอกลักษณ์
ตัวนี้โหระพาสองต้น เออ อันนี้ผักหยังอันนี้
ผักน้ำ
ผักน้ำ
ไปหยับไปทางนี้
อันโซอันกะปิฟ้ามือกะปิ
ไปลงมือก่อน ขออนุญาตลงมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อหิวหิวแฮงหิวข้าว
มันมีแก้วอันนั้นโอเซสุกี้อยู่
แม่นแจ่วสุกี้หรือว่ากะปิมีบ่
ยามเช้าต้องกินเด้อ
มีแค่สุกี้
ยามยามเช้าต้องกินร้อนๆแบบนี้แหละแซ่บ
มันจะมี
นี่เลยเฟอเฮามาเสิร์ฟแล้ว อันนี้นี่แม่น ข้าวเจ้าแถมแม่นบ่
บ่แถม
ขนมฟู
กินโลดเด้
ขนมโค
สั่งนมมาเด้
เออ
ปาท่องโก๋
อืมปลาท่องโก
ขนมโค
กินคู่กับนม
นี่เลย
เอานมจะกินนมจะกินโอวัลตินก็สั่งได้เด้อ
กินคู่ ฮ้อนๆนั่นบ่
อืม ผู้ก็บ่มัก
ส่วนอันนี้นี่แม่นบ่อันเนาะปะไว้นี่เลยมันบ่ตัวนี้นะของกลับ เบิ่งให้เพิ่นปรุงให้เบิ่งเด้
ใส่ลงไปประมาณประมาณสามช้อน
บ่ต้องปรุงเลยอันนี้นะ
มันสิบ่หวานโพดติ เอื้อยแอนก็กินข้าวซอยนี่เลย กินข้าวซอยเนาะ ปั้นฟ้ามังแต่กะ นี่ข้าวซอยหลวงพระบาง อันนี้ก็เฝอหลวงพระบางมา มาฮอดหลวงพระบางต้องกินเฝอ ถ้าบ่ได้กินเฝอนี่เป็นจั่งใดเพิ่นเครียด
มาบ่ฮอด บ่ได้กินเปิด
มาบ่
ฝรั่ง
คน
ว้าว เรียบร้อยแล้ว
ว่าอยู่อันเป็นหยังคือบ่มีรสชาติบ่ได้ใส่น้ำตาล
<laughs> ลืมว่ะ
อืม คักแล้วบัดนี้
มีน้ำดื่มบ่ สั่งน้ำดื่ม
เอาตุกกลางแน่
อืม
เป็นอะไร
แซ่บขออีกถ้วยหนึ่ง
<laughs> แซ่บๆมื้อนี้
บ่เอาเด้อ
เอาสามตุก
มาเบิ่ง กินก่อน
บ่เย็นสร้างเถื่อน่ะ บ่เย็นหนึ่งเย็นหนึ่ง เอาแต่สอง สบายดี
อื้อหือ
บ่เอาแล้ว ฮะ
กินกาแฟบ่
ขอกินตัวนี้ก่อน
ค่อยไปกินกาแฟอืม อืม
คำเดียวเลย
อืม แซ่บๆอาจารย์บุเจนมาแล้วให้ไหนมาจะพูดไป
อืม
เลิกกันก่อน
แซ่บ แซ่บๆมื้อนี้
ต้องบัวตะกามหยันพ่อแม่ทางนี้เช่นนึง
อืมตื่นมา
เติมมะนาวอีกเหรอ
แอะ
ตื่นแล้วคือเก่า ถ่ายอยู่หน้าป่ายแล้วก็พอ จะถ่ายรูปอะไร
โอเค
อืม
อืม
ถ้าบ่ได้กินเฝอหลวงพระบางนี่เป็นแนวใด
เครียดอีหลีหั้นแหล้วบ่ได้กินเสียใจเด้เนาะ
เครียดเนาะ
มาหลวงพระบางต้องมากินเฝอเด้อ
คันบ่กินเฝอเดะเป็นจั่งใด
ถ้าบ่กินเฝอก็
มาบ่ฮอด
กินข้าวเปียก
<laughs> ถ้าบ่ได้กินเฝอแล้วกินข้าวเปียกเนาะ
ครับ ถ้าบ่ได้กินเฝอก็แสดงว่ามาบ่ฮอดหลวงพระบาง
เดี๋ยวก็เปียกกับเขาซอยกัน กินเผ็ดแหละ
น่ะเนาะ เป็นร้านเดียวกัน
งานนี้
อืม ร้านเดียวกันนำมัน นี่ มาเด้อมากินข้าวเช้านำกัน เอกลักษณ์
เราซื้ออยู่ตลาดก็เฮ็ดเป็นพวงอย่างนี้แล้วก็
แม่นคนอยู่ตลาดเพิ่นเฮ็ดเนาะ อันนี้น่ะเนาะ เขาก็มันมัดเนาะ
นี่แหละเขาขายหมดเลย
มามามากินข้าวเช้า
มีลายนะมาเย็นนะให้มาก็ได้ว่าไทยหุ่นตลก
หือ
มีลายนะ
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ อืม อืม นี่ อิ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อย ปาท่องโก๋ขนมฟู นี่นะ ผักเหลือ <laughs> น้ำเหลือ อิ่มบ่
อิ่ม
อิ่มเนาะ
เป็นสุดๆไปเลย มาแล้วได้แล้ว
สี่สิบ จอกละสาว จอกสาวเป็นสี่สิบ
ของเราตัวนี้ แม่นบ่โอวัลติน ได้มาแล้ว
นี่เลยทุกคน กาแฟเย็นเนาะ ร้านประชานิยม กินแล้ว แล้วตอนนี้ก็กำลังสิพากันไปย่างลิ้นอยู่แคมป์คลองเนาะ มีบ่อนย่างให้บ่ล่ะ นี่ ไป พาทัวร์ได้ไอ้เพิ่น <laughs> เอาไม้ไปใส่แน่ คันพาทัวร์เราต้องใส่ไม้เด้อะ นี่
ร้านอาหารริมโขง
ขึ้นไปถึงรถแล้ว นี่เลย
โอ้โห ร้านอาหารริมโขง ริมโขง ออนทัวร์
อ่า บนลงไป
ร้านอาหารริมโขงเด้อนี่
ไป โอเคเนาะทุกคนเนาะหลังจากมื้อเช้านี้พากันไปกินเฟอยามเช้าแล้วก็ กลับห้องที่พักเนาะไปพักผ่อนหน่อยนึงตอนนี้ก็มาเที่ยวที่สวนอาหารนาเดยเนาะทุกคนเนาะเป็นแคมน้ำเด้ออันนี้ นี่เลยย่างไปเบิ่งบรรยากาศอากาศเนาะ ชมวิวเป็นมายัง กะแลมว่ะ ไป
ลองกินบ่
เออยากอยู่
อันเท่าไหร่อ่ะ
สิบแปดพัน
อันนี้มันช็อกโกแลตว่ะ
อ๋อบ่เคยกิน ลองกินอันนี้
สีแดงนี่เด้แม่นยังอันนี้
สตรอเบอรี่บ่
สตรอเบอรี่
อ๋อ
หรือว่าเอาแบบอันนั้นก็ได้
เอาตัวนี้เอา นี่เลยกะแลม มีหมดทุกรุ่นเนาะไอศครีม จ้าเด้อแอนเด้อ <laughs> เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางนั้นก่อน นี่เลย เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่ง บรรยากาศกันก่อน มีสะพาน บ่บ่แม่นไปนั่งอยู่แคมน้ำมานั่งหันว่ะ โอเคเดี๋ยว <laughs> แคมน้ำอยู่ลุ่มน้ำพู้นเลย โอ้โห น้ำคือเป็นสีนี้เนาะทุกคน อือหือเบิ่งน้ำ น้ำตัวนั้นใสกว่าเนาะ ส่วนตัวนี้นี่เลย แคมน้ำก็มีเนาะ แต่ว่าน้องฟาร์มเองก็บ่ บ่แน่ใจเนาะเป็นหยังว่าน้ำคือเป็นสีนี้ ปกติก็เป็นสีนี้อยู่บ่หรือว่าจั่งใดเนาะ อืม บ่ไปละ <laughs> นี่เลยตำบักหุ่งหลวงพระบาง เส้นจะประมาณนี้ซีมเบิ่งก่อน
แค่นี้แหละ
ว้าว
ขอดูตำหลวงพระบางเลย
อืม
น่ากินบอก ว่าทำไมเส้นไม่เห็นใหญ่อะ
เนาะทำไมเส้นเล็กเนาะมันเนี่ยเนาะ
อืม แซ่บบ่เพิ่น มื้อนี้แหละเนาะสิได้กินข้าวปุ้นแจ่วขิงน่ะเนาะ เคยกินอยู่บ่หรือบ่เคยกิน บ่เคยกินเลย รอท่าแป๊บหนึ่งเนาะสั่งไปละ
เดี๋ยวทีหลังนี่วางเร็วมาก
นี่เลยเผาปลาหรือว่าปิ้งปลานั่นเอง
น้ำปลาร้า
ส่วนนี้ก็ข้าวปุ้นแจ่วขิง อุปกรณ์เครื่องปรุง ยั่วๆน้ำลายไหลบัดนี้ละคนเบิ่ง <laughs> คนเบิ่งน้ำลายสิไหลบัดนี้ละ
อ่ะจำอันนี้กินซะ
หาถ้วยก่อนเนาะนั่งเบิ่งก่อนตอนนี้
กินจะห้างจะคิดอยู่ ก็เลยก็เลยหมด
เปิดออกมาว้าวเนื้อ เนื้อปลา กำลังเริ่ม ให้เอื้อยแอนปรุงให้เบิ่งก่อนเนาะ
ใช้ความเยอะ
ขั้นตอนแรกทอกน้ำไป <laughs> ตัวนี้เลยเนาะแจ่วขิงน่ะแม่นบ่
ๆตัวเรา
อ๋อมะถั่วเน่า
มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อย
บ่มักบ่ต้องใส่เด้อ
อันนี้
มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อย
แซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลาย
ตอนนี้อ่า
บ่มักบ่ต้องใส่
ค่ะ
บ่ใส่ก็บ่แซ่บเลย
อะไรน้ำน้ำปลาร้า ทำไมให้น้อยจัง
ปลาร้าอ่า ปรุงคล้ายๆกับข้าวปุ้นฮ้อนเลยเนาะแต่ว่าเอาเครื่องผสมพวกนี้ลงไปใส่
อ่า
นี่
มันมีเข้มกับว่าเนาะ
แอนปรุงให้น้องเด้อตักมาใส่เลย
ยังบ่หมดเองมัก
มักบ่คือกันปรุงบ่ได้ มักเปรี้ยวใส่เยอะๆตากล้อง ตักเลย ลุกขึ้นเลยกัน
อ่านจะออกแนวนัวๆ
ยืนเลยเนาะ ถ้านั่งปรุงก็ปรุง อันนี้มันขิง ปรุงให้ตากล้องพร้อมเลยเนาะ
เอาใส่ตัวนี้แล้วล่ะ
อืม
จะได้จะได้มันหมุนแล้วสิ
เจ้าใส่บ่ ถั่วเน่า ใส่น้อยหนึงก่อนเนาะ
อืม
ย้านบ่มัก ปลาร้า
ผักมันน่าแซ่บเนาะ
ยกอันนั้นหมด
ทีนี้เออไปละ
ผงชูรส
บ่อยากหามัน มันกินเป็น
น้ำตาล
ตึงๆแล้วนะ
ใส่เกลือนิดนึง ใส่พริกป่นนิดนึง
โอ้เขาเอาให้น้อยเด็ก
อ่า ได้แล้วซิมรสเบิ่ง
คือว่าเคยกินหรือเปล่า
บ่บ่เคยกิน
แทนอ่ะ
อ่าบ่เคยกินเลย เส้นลงไป หัว หัวใส่ทุกอย่างเลยเนาะ นี่ผักชี นี่มักถั่ว นี่ต้นหอม
ไม่ไปอันเฮ็ดคลิปแล้วจึงก็พากที่ร่างกระไดมันบ่
ถั่วงอก ใส่เลย ผักกะหล่ำ ผักอันนี้
โอ้โห
เขียบหมู
เหยียบ เหยียบมือ มันก็ก็คือเข้าตัว
ไปก่อน อืม ตักปลาใส่บัดนี้ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คน คนแล้วก็ ซีมบัดนี้ อื้อหือ แจ่ม มากินนำกันเด้อทุกคนข้าวปุ้นแจ่วขิง หลวงพระบาง